เมียชาคริตเปิดลุคทรงผมใหม่น้องโพ ทรงขัดใจพ่อหน้าม้าเต่อ ซัมเมอร์นี้ถือโอกาสปรับลุคทรงผมใหม่ให้กับลูกชาย เมื่อแอน ภัททิรารุ่งโรจน์ ภรรยาสาวนักแสดงหนุ่มชาคริตแย้มนาม โพสต์รูปภาพเปรียบเทียบทรงผมขัดใจพ่อ เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ด้วยทรงม้าเต่อ ต้อนรับฤดูร้อน โดยแอนเผยว่าทรงผมขัดใจพ่อช่วงนี้ทุกปี ก็มันร้อนนะพ่อ สองขวบสิบเดือนกว่าๆ เซอร์ก็ได้หล่อก็เป็น วันนี้มาในลุคหล่อๆกันบ้างเนอะ ทำงานก็จะเท่ๆหน่อย งานนี้แฟนคลับน้องโพหลงรักกันเป็นแถว ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด